พี่น้องเกษตรกรขาต้นไม้หน้าบิ๊กแจ๊สกับบิ๊กนุสภาพเป็นยังไงคะคุณบิ๊กนุ
นะครับโทรมนะครับนะใบเฉาใบเหี่ยวนะ
ใบเหี่ยวใกล้ตายแล้ว
ดูดิครับสภาพโอ้ย
แล้วพี่น้องเกษตรกรดูสภาพดินนะแข็งมากนะคะ เพราะว่าซื้อมายังไม่ได้ลงดินเลย ยังไม่ได้ลงปลูกเลยนะคะ
น่าสงสาร
สภาพดินแข็งเพราะนั้นวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพิสูจน์กันให้ดูเลยว่าผลิตภัณฑ์นารายณ์พลิกแผ่นดินโดยเฉพาะสูตรของเราเป็นสูตรเบ็ดเสร็จนี้นะพี่น้องเกษตรกรค่ะ
ครับ
ว่าถ้าได้ทดลองแล้วนะคะ เห็นผลจริงอย่างที่เราพูดไหมระยะเวลาเห็นผล3วันเห็นผลอย่างที่พูดไหมวันนี้เราทดลองกันให้ดูกันจะๆเลยเพราะนั้นเริ่มจากดินก่อนค่ะคุณบิ๊กนุ
ครับผมทางดินนะครับนะเราจะต้องมีตัวนี้ครับนารายพริกแผ่นดินนะใส่แค่ไม่ต้องใส่เยอะนะครับพี่น้องเกษตรกรใส่เพียงแค่1ช้อนโต๊ะก็เพียงพอต่อน้ำ20 ลิตรนะจ๊ะ
ใส่ลงไปในถังเลย
ใส่ลงไปเลยนะและก็นะครับต่อมาครับผงบิ๊กแจ๊สเพิ่มพลังครับตัวนี้นะตัวนี้จะช่วยให้รากแตกรากฟูนะครับและที่สำคัญรากแตกดีใบเขียวมากพี่น้องเกษตรกรต้องใส่นะครับใส่ไปอีก1ช้อนโต๊ะนะครับ
ตัวนี้จะช่วยกับนารายณ์พลิกดินในการปรับสภาพดินทำให้ดินร่วนซุยเร็วขึ้นนะคะ นิ่มขึ้นฟูขึ้น
ตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปพลาดไม่ได้หากมีปัญหาเชื้อราทางดิน
นะครับ นี่ครับผมเชื้อราต่างๆต้องจัดการด้วยผงบิ๊กแจ๊สช่วยได้ใส่ไปอีก1ช้อนโต๊ะนะจ๊ะ
เท่ากันเลยพี่น้องเกษตรกรขาเท่ากันเลยและต้องบอกว่าของเราละลายง่ายไม่ยุ่งยากและที่สำคัญเหม็นไหมคะคุณบิ๊กนุ
ครับ โอ้ไม่เหม็นครับหอมครับนะฮะ
แล้วก็เป็นไงคะโคนเลยค่ะ
นี่ครับ ไม่อันตรายใช้มือคนไปเลยนะพี่น้องเกษตรกรไม่ยุ่งยากนะครับใช้มือคนได้และละลายง่ายด้วยนะ
ละลายง่ายไม่อุดตันหัวฉีดเพราะนั้นหลังจากคนเสร็จเราก็ต้อง
นะ เราคนเราก็ต้อง
รดให้ดู
ครับผมนะตักเลยนะพี่น้องเกษตรกรครับนะฮะเอาที่ต้นว่านหางจระเข้นี่พี่น้องเกษตรกรครับว่านหางจระเข้เนี่ยมีกันทุกบ้านอยู่แล้วเนาะลดไปเลยครับนะฮะเขาจะช่วยให้ฟื้นฟูนะฮะและใบเขียวนะครับและที่สำคัญเนี่ย
นะ
หางจระเข้จะอวบนะครับนะอวบน่าทานนะครับพี่น้องเกษตรกรนะนี่ครับ
อย่างที่เราบอกพี่น้องเกษตรกรขาว่านหางจระเข้เราบอกว่านารายณ์พืชดินให้ฉีดทางดินว่านหางจระเข้เขาเป็นพืชที่แข็งแรงแล้วเขามีมันเพราะนั้นโดนไม่เป็นไร
ครับผมต่อมาครับ
ส่วนอันนี้
อันนี้โหระพานะครับนะรดที่โคนได้เลยนะครับโคนต้นได้เลยโหระพากระเพรานะครับพืชที่พี่น้องเกษตรกรมีกันทุกบ้านนะครับนะรดไปเลยนะนี่เอาให้ชุ่มไปเลยนะครับนี่ครับนะเดี๋ยวเขาจะเขียวสดชื่นนะครับนะนี่นะอันนี้โหระพาครับต่อมาครับพริกครับผมพริกนะแน่นอนครับเหมือนกันนะรดไปเลยนะครับนี่ครับรดที่โคนต้นนะครับเอาให้ชุ่มเอาให้ฉ่ำไปเลยนะ นี่ครับ
พอแล้ว
ต่อมาครับมะเขือนะครับ
มะเขือเดี๋ยวดิฉันลดให้ไหมคุณ
ครับเชิญครับผม
พี่น้องเกษตรกรค่ะมะเขือนี่ก็ลดไปดูนะดูดินแห้งๆเมื่อกี้ตากล้องเห็นดินแห้งๆไหมคะ
เอาชุ่มฉ่ำไปเลย
เดี๋ยว คุณต้องลองดูนะว่าหลังจากที่รดไปแล้วเนี่ยด้วยความที่ดินแห้งเมื่อกี้
ครับ
นะคะ2 วัน
ครับผม
1 วันผ่านไป2วันผ่านไปดินจะเป็นแบบไหนอันนี้คือทางดินคุณบิ๊กดู
ครับ ทาง
เดี๋ยวเราจะฉีดทางใบนะคะ
ใบแน่นอน
ทางใบก็จะมีนารายณ์พริกแผ่นมี
ผมไปยัดครับ
บิ๊กแจ๊สช่วยได้กับบิ๊กแจ๊สเพิ่มพลัง2 ตัวนี้ผสมน้ำฉีดพ่นใบอันนี้บิ๊กแจ๊สผสมให้แล้วคุณถือ
ครับ ถือครับ
นะคะ ฉะนั้นอยู่ในขวดนี้แล้วเพราะนั้นอย่างที่เราบอกว่าของเราละลายง่ายไม่อุดตันและไม่มีกลิ่นเหม็นของเราเป็นเกษตรปลอดภัยฉีดพืชผักสวนครัวเนี่ยเด็ดกินได้เลยหลังจากนั้นก็ฉีดดูเลยนะพี่น้องเกษตรกรค่ะแล้วคอยสังเกตนะว่าหลังจากที่เราฉีดทางใบแล้วเขาจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะอันนี้ฉีดนะ
ครับ ครับผม
อันนี้โหระพาใครปลูกอะไรอยู่ที่บ้านฉีดได้เลยแล้วไม่ต้องกลัวนะว่าของเราจะเป็นอันตรายเพราะของเราเป็นเกษตรปลอดภัยฉีดแล้วไม่มีกลิ่นเหม็นเลยแล้วก็สามารถเด็ดมากินได้เลยแต่อาจจะต้องล้างทำความสะอาดนิดนึงเผื่อฝุ่นละอองนะคะ นะฉีดนะคะฉีดให้ทั่วเลยนะคะ อันนี้พริก นะคะฉีดกิ่งฉีดใบ นะคะ อันนี้เรามาดูผลลัพธ์กันหลังจากฉีดนะคะเราจะถ่ายให้ดูกันเลยนะคะระหว่างวันที่1วันที่2วันที่3ใบมันจะแตกต่างกันยังไงนะคะ อ่ะเรียบร้อยพี่น้องเกษตรกรขานี่คือฉีดทางใบนะคะและทางดินง่ายๆไม่ยุ่งยากของเราย้ำนะว่าเป็นเกษตรปลอดภัยและต้องบอกว่า3วันเห็นผลเดี๋ยวเราจะติดตามนะคะถ่ายให้พี่น้องเกษตรกรดูวันต่อวันเลยเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะรอติดตามค่ะ
ครับ อ่า
เจอกันอีกแล้วค่ะพี่น้องเกษตรกรค่ะนี่ก็เข้าวันที่2 แล้วนะคะเราจะมาติดตามผลกันวันต่อวันเลยสำหรับ
ครับ วันที่สองแล้ว
ผลลัพธ์ของการใช้ธรณีสยามของเราโดยเฉพาะเซตนี้เบ็ดเสร็จเลยพี่น้องเกษตรกรค่ะก่อนหน้านี้ก็คือวันที่แล้วนะคะเมื่อวานพี่น้องเกษตรกรค่ะ
อ่า มันเหี่ยว
คือลักษณะต้นนะคะไปดูภาพเก่าได้เลยคือเหี่ยวเฉา
ครับ เหี่ยว
นะคะแล้วก็ใบเล็ก
ใบเล็กใบตกจะตายอยู่แล้วคุณนะ
นะ ใบตกอย่างที่เขาบอกเหี่ยวเขียวเหี่ยวเหลือง
ยอดโอ้โห ยอดนี่แบบ มันไม่รอดแล้วอะนะ
ดูเหอะเมื่อวานใครจำภาพได้
ครับ
มาวันนี้พี่น้องเกษตรกรขาเราฉีดไป1วัน
ครับ
นะ1วันเต็มๆนะเวลาเดียวกันเลยนะ1วันเต็มๆมาดูผลลัพธ์
อ่าครับ
เห็นไหมว่าความเปลี่ยนแปลง ครั้งแรกที่เราเห็นก็คือ1นะคะลำต้นแข็งขึ้นตั้งตรงขึ้นใบแข็งแรงขึ้นนะคะแล้วให้ดูกันชัดๆเลยพี่น้องเกษตรกรขาดูชัดๆ
อ่าครับผมนี่ฮะดู
ต้นนี้นะ ให้ดูใบนะก่อนหน้านี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบให้ดูว่าใบมันเฉาและใบมันไม่ได้ตั้งขนาดนี้
ครับ
ดูลำต้นก่อนเลย1ลำต้นแข็งแรงขึ้นไม่เหี่ยวเหมือนครั้งแรกลำต้นแข็งแรงแล้วก็กิ่งใบเนี่ยก้านใบเนี่ยแข็ง
ครับ ครับ
แล้วก็ใบชูขึ้น นะพอใบชูขึ้นแล้วเห็นใบความเขียวไหมอย่างที่เราบอกว่าบิ๊กเจเพิ่มพลังเนี่ยมันจะทำให้ใบเขียว
อ่า ครับ
นะใบเขียวขึ้นใบแข็งแรงแล้วใบหนาเนี่ยจับได้เลยใบหนาขึ้น
อ่า น่าใช่โครงสร้างใบแกร่งขึ้นนะฮะ
นะ อ๋อแกร่งขึ้นจริงๆแล้ววางตรงนี้โดนแดดเมื่อเช้านะคุณบิ๊กนุ๊ก
เดี๋ยว คุณดูมียอดด้วย
นี่แหละวางโดนแดดเมื่อเช้าไม่สลดเลย
อ่า ใช่ผม
แล้วเห็นนะมีตาใบขึ้นมาแล้วพี่น้องเกษตรกรขาเห็นตาใบไหม
อ่า อ่า
เมื่อวานยังไม่เห็นนะ
ใช่ครับผม
มีตาใบโผล่มาแล้วเห็นผลเร็วเนี่ยไม่ถึง3 วันเลยคุณบิ๊กนุ
ใช่
แล้วมียอดมาแล้วคุณเนี่ย
อ่า
เราเห็นไหม คือก่อนที่คือเห็นชัดเจนคือหนึ่งความแข็งแรงของเขาตาใบแล้วก็ความที่ใบหนาขึ้นนะเปรียบเทียบกันด้วยเราไม่ได้โม้เลยดูต้นนี้เหมือนกันพี่น้องเกษตรกรขาต้นนี้ก็เหมือนกัน
น่า
แล้วความที่เราบอกว่าเนี่ยคราบยังมีอยู่คราบขาวๆพี่น้องเกษตรกรขาคราบขาวๆไม่ต้องกังวลนะของเราไม่มีสารพิษสารอันตรายนะคะถ้าฉีดผลหมากรากไม้อะไรอย่างเงี้ยเด็ดล้างทำความสะอาดพริก
อ่าครับผม
มาดูที่พริก <coughs> เริ่มแตกดอกแล้วพี่น้องเกษตรกรให้ดูต้นนะ
พริก เริ่มแตกดอกแล้ว นะ
แข็งแกร่งขึ้นแข็งแรงมากเลย
ใบเขียวขึ้นนะครับนะ
และถามคุณบิ๊กนุเนี่ยพริกเนี่ยจริงๆแล้วน่ะลักษณะนี้มันต้องร่วงแล้วนะ
ครับถูกต้อง
สุกประมาณนี้แดงหมดแล้วพี่น้องเกษตรกรโดยธรรมชาติปกติมันต้องร่วงหมดแล้วแต่หลังจากเราฉีดนาลายพิบรินแล้วก็ฉีดผงบิ๊กเจ็ตช่วยได้บิ๊กเจ็ตเพิ่มพลังออกดอกไม่พอนะคะไอ้ที่ออกดอกก่อนหน้านี้ก็ออกมานะแต่ที่เป็นตุ่มๆก็เริ่มมาแล้วพี่น้องเกษตรกรเห็นไหม
นะ นะ อ่า เริ่มมาแล้วฮะดอกเริ่มมาแล้ว
เริ่มมาเป็นตุ่มๆแล้วเนี่ย
นะ
ตาดอกมาแล้วแต่ประเด็นสำคัญคือทำไมมันยังไม่ร่วงลองจับดูแข็งมาก
จะร่วงยังไงคุณดูไอ้ฐานขั้วใบเขียวเลย
ฐาน แล้วแข็งมากพี่น้องเกษตรกรขาปกติมันจะนิ่มๆนะมัน
นะ ปกติเนี่ยพริกเนี่ยฐานขั้วใบมันจะเหลืองแล้วเนี่ยฐานขั้วจะเหลืองแล้ว
ใช่ นะแล้วคือตอนแรกมันเหี่ยวๆเฉาๆแล้วจะร่วงแล้วเนี่ยแข็งเลยพี่น้องเกษตรกรขาอ่ะอันนี้พริกต่อมาดูดิ
นะครับผม ต่อมา ครับนี่ครับผมโหระพากะเพรานี่ครับผม
พี่น้องเกษตรกรขาใบใหญ่ขึ้นไหมใบใหญ่ขึ้นแต่ที่เห็นชัดเจนคือความเขียว
ครับ
เขียวขึ้นและเห็นไหมเนี่ย ข้างๆเนี่ยพี่น้องเกษตรกรอยากให้ซูมใกล้ๆเนี่ย ตาใบมาแล้ว เนี่ยเห็นไหมแตกยอดแตกแขนงมาใหม่แล้วเห็นไหม เห็นไหมคะ เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ย อันนี้ชัดเจนชัดเจนเพราะเพิ่งแตกเพราะได้แค่วันสองวันเดียวเองอันนี้วันที่สองเพิ่งแตกมาใหม่เนี่ยอันเนี้ย แล้วใบใหญ่ขึ้นหนาขึ้นแล้วใบไม่มีตกเลยนะอ่ะ
ครับ ต่อมาครับ
ต่อมาค่ะคุณบิ๊กนุ
นี่ครับผมนะว่านหางจระเข้เห็นไหมฮะ
ตอนแรกมันเหี่ยวนะคุณบิ๊กนุ
มันเหี่ยวครับผมตอนนี้มันเริ่มนะฮะ
แข็ง
ใบนี้เริ่มแข็งขึ้นเริ่มเขียวขึ้นแล้วเริ่มตั้งนะครับตอนนี้เริ่มชูชันละเห็นไหมฮะเมื่อวานเนี่ยมันใบตกนะครับใบตกแล้วใบแดงหมดเลยนะตอนนี้แม้เริ่มเขียวเริ่มมีน้ำเลี้ยงละเห็นไหมนี่แหละครับพี่น้องเกษตรกรนะผลลัพธ์ภายใน2
ค่ะ
วันครับและนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูอีกนะครับว่า
นี่ขนาด2 วันเนี่ยชัดเจนขนาดนี้พี่น้องเกษตรกรค่ะเราจะตามติดประมาณกี่วันดีคุณให้กี่วัน
ครับ 3 วันพอ
เราบอกว่า3 วันเห็นผล
3 วันก็พอครับ
2 วันเนี่ยเห็นผลแล้วเพราะนั้นรอดูอีกวันหนึ่งพี่น้องเกษตรกรค่ะว่าครบ3
ครับ
วัน
ครับ
ผลจะเป็นยังไง
แน่นอน
ต้นจะประมาณไหนใบจะประมาณไหนเราติดตามกันแบบเรียลลิตี้เลยนะคะเพราะนั้น
นะจ๊ะ
เราติดตามนะคะ มาแล้วนะคะคุณบิ๊กโดเป็นไงวันนี้วันที่เท่าไหร่
ครับ วัน 3แล้ว
วันที่3แล้วนะพี่น้องเกษตรกรขาจากที่เราบอกตามสัญญาว่าเราจะติดตามผลงานของธรณีสยามโดยเฉพาะเซตนี้
ครับผม
ให้เห็นกันเป็นวันเป็นวันเป็นวันไปเลยว่าหลังจากใช้นะคะธรณีสยามเซตนี้ของเราแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงนะก่อนหน้านี้คุณบิ๊กนกวันแรก
วันแรกหลังดูไปแล้ว
เหี่ยวมากเลยนะ
เหี่ยว
อะไรเหี่ยว
ใบมะเขือเนี่ยเหี่ยว
ใบมะเขือเหี่ยว
อันนี้ก็เหี่ยวนี่ก็เหี่ยว
อันนี้เหลืองมากเลย
อันนี้เนี่ยไม่มีความเขียวเลย
พี่น้องเกษตรกรค่ะมาดูไล่มาทีละอย่างก่อนอันนี้คือ
นะ ว่านหางจระเข้
ว่านหางจระเข้พี่น้องเกษตรกรค่ะลองนึกภาพไปวันแรกที่เราเอามาดูปรากฏว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
เนี่ย ใบเขาจะแดง
ใบแดง
แดงแล้วก็เหี่ยวเหลืองนะครับ
เหลืองแล้วก็น้ำตาลเลยคิดว่าตายแน่นอนอ่ะ
ใช่ ครับ
ถ้าเป็นพี่น้องเกษตรกรบิ๊กจะเชื่อทิ้งแต่หลังจากที่เราฉีดนารายพริกแผ่นดินนี่เซตนี้เลย
นี่เลย
นารายพริกแผ่นดินบิ๊กแจ๊สเพิ่มพลังบิ๊กแจ๊สช่วยได้ผสมรวมกันฉีดลงไปในดินนะรดลงไปในกระถางนี้เลย
นี่ ครับ
นะคะแล้วฉีดสูตรนี้ทางใบก็คือผงบิ๊กแจ๊สช่วยได้กับบิ๊กแจ๊สเพิ่มพลังนะคะผสมรวมกันฉีดพ่นใบพี่น้องเกษตรกรเห็นไหมว่านี่ความที่แตกต่าง
นี่ใบเขาเขียวขึ้น
ใบเขียวขึ้นนะ
อวบขึ้น
อวบขึ้น
ยังไม่พอเขาแตกใบใหม่แตกกิ่งแตกต้นใหม่อีก
แตกหน่อใหม่พี่น้องเกษตรกรขาแตกหน่อใหม่มาและที่เห็นชัดเจนนะก็คือสีเขียวขึ้นและพอลองจับมันแข็งขึ้นคุณบิ๊กนุ
นะ ครับ มันแน่นครับผมมันแน่นอยู่
มันแน่นมันแข็งขึ้นพี่น้องเกษตรกรเห็นไหมว่าเนี่ยแทงยอดมาใหม่สวยมากอยากให้มาดูใกล้ๆเนี่ยยอดของเขานะพี่น้องเกษตรกรเนี่ยก่อนหน้านี้มียอดนี้ไหมไม่มีแต่นี่มันแทงมาใหม่
นี่ นี่
แล้วก็สวยมาก
ต้นเล็กๆออกมาเพียบเลยเนี่ย
นะนี่แทงยอดมาใหม่แตกหน่อแตกใบมาใหม่
นะ แตกหนอ สวย นี่ใบสวยมาก
อันนี้คือเห็นผลชัดเจนมาก
ครับ
เนื่องจากว่าเห็นสีชัดเจนแต่ที่อีกอย่างที่ชัดเจนพี่น้องเกษตรกรขา
นี่โหระพาและกะเพรานี่ครับ
โหระพาพี่น้องเกษตรกรขา
ก่อนหน้านี้หลายท่านดูไปแล้ว
นะ ดูไปแล้วเหี่ยว
มันเถามันเหี่ยวมันเหลืองมันจะตายแหล่ไม่ตายแหล่แล้ว
แล้วใบต้นไม่ได้เป็นทรงพุ่มขนาดนี้แต่หลังจากที่ฉีดนารายพริกแผ่นดินทางดินฉีดผงบิ๊กแจ๊สช่วยได้และบิ๊กแจ๊สเพิ่มพลังทางใบพี่น้องเกษตรกรดูสิการแตกยอดแตกแขนงขึ้นมาเนี่ย
ครับ
มาดูใกล้ๆเลยเนี่ยมันแตกยอดแตกแขนงอย่างที่เราบอกนะอันนี้ผักกินใบคุณบิ๊กเนาะ
ผักกินใบครับผม
เนี่ยมันแตกแขนงขึ้นมานะ
นี่นะ
นี่แตกยอดแตกใบแตกแขนงขึ้นมาเป็นทรงพุ่มสวยเลยนะคะแล้วก็ใบใหญ่ใบหนาด้วยนะฮะและอีกอย่างนึงคุณบิ๊กเนาะ
ครับ พริก
เห็นผลชัดเจนอีกแล้วนี่
นะ ป่านนี้นะครับนะยังไม่ร่วงเลยครับนะ
ยังไม่ร่วงเลยเพราะว่าบิ๊กแจ๊สเพิ่มพลังกับบิ๊กแจ๊สช่วยได้เนี่ยเขาจะทำให้ขั้วเหนียวนะ แล้วก็ฐานแข็งแรงและที่สำคัญ คุณเห็นดอกด้วย
ดอกออกมาแล้วนี่ดอกเต็มเลย
วันที่หนึ่งยังไม่มีดอกเยอะขนาดนี้นี่ดอกเต็มเลยพี่น้องเกษตรกรคะ
ครับผม และใบ วันแรกอะจำได้ไหมพริกอะเหี่ยว
เหี่ยวเลยนะ
เหี่ยวไม่พอใบก็เหี่ยว
ใบก็เหี่ยว
เม็ดก็เหี่ยวนะครับนะคือจะตายเหล่ไม่ตายเหล่อยู่แล้วฮะ
นี่พี่น้องเกษตรกรขานี่เพียงแค่3 วันเท่านั้นคุณเห็นไหมว่าดอกเพียบเลยเนี่ยขึ้นดอกตุ๊บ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 เยอะเลย
นะ ใบเขียวมาก
ใบตั้งด้วยนะอ๋อนะนี่พริกพี่น้องเกษตรกรขาแต่ที่
อันนี้เห็นชัดเจนต้องตัวนี้
เห็นชัดเจนนี่คุณบิ๊กนุต้องจับเลยคนละอันนะ
นี่ นี่นี่ครับมะเขือนะ
มะเขือพี่น้องเกษตรกรขานะ
วันนั้นจำได้ไหมว่าเขาอยู่สภาพไหน
เหี่ยวเหลือง
นะแล้วก็เฉา
แล้วก็เฉาแล้วก็ใบเล็กมากใบบางมากแต่วันนี้พี่น้องเกษตรกรดูนะ
นะ ใบหนา
ใบหนาเดี๋ยวขออนุญาตวางก่อนเนี่ยเห็นไหมหนึ่งลำต้นตั้งตรงแล้วก็ใบใหญ่ใบหนาแล้วใบตั้งพี่น้องเกษตรกรขาและอีกอย่างหนึ่งที่ให้เห็นเนี่ย
ใบหนา
แทงดอกแทงยอดมาใหม่นะเริ่มที่จะขึ้นมาเยอะแล้วนะ
ใช่
วันที่สองที่เราให้เห็นเนี่ยเป็นตุ๊บๆนิดนึงตอนนี้เริ่มโผล่มาแล้วแล้วใบแข็งลำต้นแข็งพี่น้องเกษตรกรเห็นไหมยอดเนี่ย
นี่ใบกรอบโอ้โหใบแข็งมาก
เนี่ยให้ดูยอดตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยยอดตรงเนี้ย นี่ยอดตรงนี้ออกมาแล้วพี่น้องเกษตรกรตั้งตรงเลยนะแล้วเห็นไหมพี่น้องเกษตรกรขาใบใหญ่ขึ้นนะใบใหญ่ขึ้นชัดเจนเลยแล้วแข็งมากนะ
นี่นี่
นี่นะฮะต้นนี้ก็เหมือนกันนะ
นี่นี่ นะต้นน้ำมันนั้นอยู่อย่างนี้แล้วเนี่ย
วันนั้นอยู่อย่างนี้แล้วเนี่ยมันแทงยอดมาเนี่ย
แทงกิ่งมาใหม่
นะ
สวยมากเลยอ่ะ
แทงยอด แล้วเนี่ยแข็งมากพี่น้องเกษตรกรขาตึกตึกตึกคุณบิ๊กเนาะ
แน่นเลยนะ
แล้วใบใหญ่ใบหนามากพี่น้องเกษตรกรขาเห็นอย่างนี้นะหลายคนมีคำถามว่าอ้าวมันสีขาวอย่างนี้มันอันตรายไหมสีขาวนี้นะคะก็คือมันเราฉีดทางใบด้วยผงบิ๊กแจ๊สช่วยได้กับบิ๊กแจ๊สเพิ่มพลังนะฉีดไปปุ๊บเนี่ยมันไม่มีกลิ่นนะไม่เป็นอันตรายหลายคนบอกจะเป็นอันตรายไม่สีขาวอย่างนี้กลัวจะเหมือนอย่างอื่น
ของบิ๊กแคท โอ้ ไม่อันตรายครับตัวนี้นะครับในผลิตภัณฑ์ของเราปลอดภัยต่อคนและสัตว์และยังไม่พอนะครับสามารถทานได้เพียงแค่ล้างน้ำก็พอแล้ว
เอาไปล้างน้ำหลายคนบอกว่าฉีดผลไม้มันติดผลไม้มันจะเป็นคราบไหม
โอ้ไม่เป็นครับผมนะ
เอามือเช็ดหรือเอาไปล้างน้ำก็ออกแล้วเพราะนั้นวันนี้พี่น้องเกษตรกรขาเราทำสำเร็จแล้วนะคะนี่เพียงแค่3 วันเท่านั้นนะคะใครที่ปลูกพืชผักสวนครัวนะคะสามารถฉีดได้ทุก3
ครับ
วันครั้ง5 วันครั้ง7 วันครั้งได้เลยเพราะฉะนั้นนะคะใครที่ปลูกพืชอะไรก็แล้วแต่ตัดสินใจได้แล้วนี่คือเซตที่3 วันเห็นผลนะคะเรากล้าการันตีพี่น้องเกษตรกรขาและต้องบอกว่าธรณีสยามของเราใช้ง่ายใช้ดีเห็นผลจริงค่ะนะคะเซตนี้เลยนะเซตนี้เลย
เห็นผลจริงครับ เป็นนี้เลยนี่ 3 ชิ้นเลยนะ
นี่นะ
ไม่เห็นผลเดี๋ยวคืนเงินให้